สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องปุ๊ก ยี่สิบแปด วันนี้น้องปุ๊กมีรถสวยปีใหม่ผ่อนสบายมาแนะนำค่ะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้ามิตซูบิชิไททันนะคะ เป็นแคปนะคะ ยกสูงเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี แอล เอส พัทค่ะ เกียร์แมนนวลเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ปี สองพันสิบหก ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นจ้า ยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าน้องปุ๊กมีอีกคันนึงมานำเสนอก็คือเจ้าคันนี้เลยค่ะ เป็นมิตซูบิชิไททันแคปเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเป็นแคปเปิดได้เนาะอันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ รุ่น จี แอล เอ็กซ์ เกียร์แมนนวลค่ะ ลูกค้าปีใหม่มาก ใหม่แบบตะโกนเลยจ้า ปี สองพันสิบเก้า เนาะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย คันนี้ผ่อนถูกมากเลยค่ะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เอ๊ะ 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 แต่สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตเกิน หนึ่ง ปี น้องปุ๊กดันได้ ห้าพัน กว่าบาทก็ทำให้ได้นะคะ ใครที่สนใจ สอง คันนี้นะคะ น้องปุ๊กไม่ได้ขายรถเปล่านะคะ น้องปุ๊กมีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ไปเลยจุกๆ ห้า ปีเต็มๆเลยจ้า ใครอยากได้รถสวยผ่อนถูกไม่ใช้ตังค์ติดต่อน้องปุ๊กเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ